สวัสดีครับพวกเราจากรายการ
สวัสดีครับ
A
A and I
and I วันนี้นะครับจะเป็น อี พี ที่เราจะมาพูดถึงข้อมูลและ Big Data กันครับ
ครับ
ก่อนอื่นเรามารู้จักกันก่อนว่าข้อมูลคืออะไรนะครับ
อืม
จากที่เราไปสืบค้นมาเนี่ยเราให้ความหมายของข้อมูลไว้ว่ามันคืออ่ารูปแบบของเอกสาร
อืม
เอ่อข้อเท็จจริงต่างๆนะครับที่มีความหมายเฉพาะตัว แต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะนำไปใช้ได้
ใช่อ่ะก็อย่างแบบว่าเนี่ยเราอ่ะได้ยินมาว่าก๋วยเตี๋ยวหน้ามอมันอ่ะอร่อยมากเลยแล้วก็มีโปรโมชั่นเจ็ดแถมหนึ่งคนต่อคิวยาวมากเนี่ยสิ่งนี้นะครับก็เป็น
อืม
Data เหมือนกันที่แบบเราได้รับข้อมูลมานะครับผม
ครับแต่ว่าจากข้อมูลที่ที่ภูมิพูดเมื่อกี้เนี่ยเราจะสังเกตว่ามันเป็นแบบลักษณะของการเล่าเรื่อง แต่ทีเนี้ย
ใช่
ข้อมูลตรงเนี้ยเรายังเอาไปใช้ต่อไม่ได้จนกว่าเราจะเอาไปทำการแยกแยะว่า
อืม
อ่ะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆ เราอยากจะรู้เรื่องอะไร อย่างเช่นถ้าเราสนใจว่าโปรโมชั่นนี้เป็นอะไรยังไงอ่ะเราอยากจะสนใจในกลุ่มตรงนี้เราก็จะเอาไปวิเคราะห์ต่อ
คืออะไร อืม
แล้วก็จัดหมวดหมู่ข้อมูลนะครับ
ใช่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะให้ข้อมูลตรงเนี้ยคอมพิวเตอร์หรือ เอ ไอ เนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ เราจำเป็นจะต้องมีการจัดโครงสร้างให้มันก่อน ซึ่งลักษณะของการจัดโครงสร้างข้อมูลเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน
อ่า
สาม แบบครับ
ครับใช่ครับซึ่งสามแบบนี้ก็คือ structure data ครับ unstructured data แล้วก็ semi structure data ครับ โดย structure data นะครับคือรูปแบบข้อมูลที่ถูกจัดหมวดหมู่จัดระเบียบไว้เรียบร้อยแล้วสามารถนำไปใช้ต่อได้เลย เช่นอะไรบ้างฮะ
Structure Data นะครับก็จะเป็นข้อมูลที่อันนี้จะเป็นในเชิงเทคนิคของคอมพิวเตอร์นิดหนึ่งเนาะอย่างเช่น
อืม
พวกข้อมูลที่อยู่ในตาราง Excel ที่เขามีการแยกคอลัมน์แยกหมวดหมู่ไว้แล้ว
อ่า
หรือว่าข้อมูลในฐาน Database เอส คิวแอล
ใช่
หรืออะไรพวกนี้นะครับที่ที่มีกับ
มันสามารถเรียกใช้ได้เลยอืม
อ่าใช่แล้ว อ่าอีกแบบหนึ่งมีอะไรอีกครับ
อีกแบบหนึ่งก็คือ unstructured data ครับ unstructured data คือข้อมูลที่ยังไม่ได้ถูกจัดระเบียบไว้เรียบร้อยใช่เราก็ยังไม่สามารถนำเอามาใช้ประโยชน์ได้เลย
อ่าข้อมูลประเภทนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราเห็นกันเยอะมากเลย ก็คือพวกข้อมูลบนโซเชียลมีเดียอย่างเช่น
อ่า
พวกข้อมูลแบบเวลาเราโพสต์อะไรลงบนบน Facebook เนี่ย
อืม
ข้อมูลพวกนั้นที่เป็น text พวกนั้นน่ะก็ก็ยังนับเป็น unstructured หรือว่าพวกภาพวิดีโอ หรือว่าพวกเสียงที่เรา record เข้าไปในคอมพิวเตอร์
อืม
พวกนี้ก็เป็นข้อมูลที่ที่เรียกว่ายังนำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ แต่ก็เป็นข้อมูลที่ที่อยู่บนคอมพิวเตอร์
ใช่ ใช่แล้วอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ semi structure data ครับคือข้อมูลที่แบบว่ากึ่งจัดรูปแล้วกับยังไม่ได้จัดรูปจะเอาไปใช้เลยก็บางอันก็ยังใช้ไม่ได้ใช่
ข้อมูลประเภทนี้จริงๆอ่ามันจะเป็นข้อมูลที่แปลงมาจากข้อมูลพวก text หรือว่าพวกวิดีโอที่เราพูดถึงใน unstructured นะครับ
อืม
แต่ข้อมูลพวกนี้เวลาเรานำไปใช้เนี่ยเขาจะมีการจัดรูปเข้าไประดับหนึ่ง ซึ่งจะเป็นพวกตระกูลไฟล์ เอ็กซ์ เอ็ม แอล หรือว่าไฟล์ JSON นะครับ ที่เป็นลักษณะของการจัดเก็บเป็นโครงสร้าง
อืม
แล้วข้อมูลพวกนี้เราถึงจะเอาไปวิเคราะห์ประมวลผลต่อเพื่อจัดให้มันอยู่ในรูปของ
อืม
structure ต่อไปนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการสร้างโมเดล เอ ไอ ของเราสักตัวหนึ่งเนี่ย ปกติแล้วการที่เราจะทำโมเดล เอ ไอ ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ มันจะต้องเตรียมชุดข้อมูลไว้ชุดหนึ่งก่อน ซึ่งชุดข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราจะแบ่ง part part หนึ่งเอาไว้สำหรับ train หรือว่าฝึกสอน เอ ไอ นะครับ แล้วก็จะแบ่งอีก part หนึ่งที่เป็น part เล็กๆ ตรงเนี้ยไว้สำหรับทดสอบ เอ ไอ ของเราครับ
ในการ train เอ ไอ ในปริมาณข้อมูลที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะทำให้เกิดผลของ เอ ไอ ที่แตกต่างกันถึง สาม รูปแบบ ก็คือมี underfit ครับ good fit ครับ และก็ overfit ครับ underfit นะครับ ก็คือการ train ข้อมูลในปริมาณที่น้อยกว่าชุดข้อมูลของการ test ครับทำให้ เอ ไอ เนี่ยได้เรียนรู้แค่นิดเดียว แล้วก็ต้องถูกนำไปประเมินผลทำให้ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ย เอ ไอ อ่ะจะเดาผิด และความถูกต้องหรือความแม่นยำก็จะน้อยลงครับ และในส่วนของ Good Fit นะครับ Good Fit เนี่ยก็จะเป็นการที่เราแบ่งข้อมูล train ได้พอดีกับข้อมูล test อาจจะไม่ใช่แบบครึ่งๆนะครับ แต่เป็นสัดส่วนที่ทำให้ เอ ไอ อ่ะได้ความถูกต้องและความแม่นยำสูงและเป็นที่พึงพอใจกับเราครับ และสุดท้ายนะครับคือ Overfit ครับ คือการที่เราแบ่งข้อมูล train ให้กับ เอ ไอ มากเกินความจำเป็นครับ จน เอ ไอ เนี่ยได้รู้ผลลัพธ์ที่เยอะมากๆ พอเอาชุดทดสอบมา test ครับผมทำให้เกิดค่าที่ผิดเพี้ยน เพราะว่ามันได้จำผลเฉลยของชุด train ไว้เยอะแล้วครับ
การที่เราจะเตรียมโมเดล เอ ไอ ของเราสักตัวหนึ่งเนี่ยครับ การที่เราจะสร้างมันขึ้นมาได้เนี่ยเราก็ต้องมีการเตรียมข้อมูลเพื่อใช้สำหรับสอนมันใช่ไหมครับ ซึ่งปกติแล้วข้อมูลที่เราจะใช้นำมาเตรียมเนี่ยก็จะสมมุติว่ายูมีอยู่ร้อยส่วนเนี่ยเราก็จะแบ่งส่วนใหญ่ไว้สำหรับการ train โมเดลและแบ่งส่วนน้อยๆ ตรงนี้ไว้สำหรับการทดสอบโมเดลของเราครับ ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วเราต้องใช้ข้อมูลเยอะแค่ไหนในการ train โมเดลโมเดลของเราถึงจะมีประสิทธิภาพ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ จากที่ก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงเรื่องของ underfit นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูตัวอย่างกันว่าลักษณะของ underfit เนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงในลักษณะของกราฟหรือ เอ ไอ ที่เราจะ train กัน อย่างในในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะพูดถึงการทำ classification หรือว่าการทำ เอ ไอ ที่ช่วยในการแบ่งกลุ่มของข้อมูลออกเป็น สอง กลุ่ม ซึ่งจากภาพนะครับ ตอนนี้เรามีข้อมูลกลุ่มที่เป็นตัว O กับข้อมูลกลุ่มที่เป็นตัว X ในการทำ underfit เนี่ยก็คือเรา train ข้อมูลให้กับ เอ ไอ น้อยเกินไปนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือโมเดลของเรามันอาจจะออกมาในหน้าตาลักษณะแบบนี้ครับ อาจจะเกิดเป็นเส้นกราฟที่สามารถแบ่งทั้งสองกลุ่มออกจากกันได้แบบคร่าวๆ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าก็จะเห็นจุดที่มีลักษณะของการ error เกิดขึ้นค่อนข้างมากนะครับ ก็อย่างจุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับ หรือว่าจุดนี้เป็นต้น ก็เป็นการ train โมเดลที่ยังไม่มีประสิทธิภาพครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวอย่างของโมเดลที่มีลักษณะของ good fit หรือว่าเป็นโมเดลที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับ เป็นการ train ข้อมูลที่อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมทำให้โมเดลของเราเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานได้จริงครับ ก็อย่างในลักษณะของการแบ่งข้อมูลนี้เราอาจจะแบ่งได้ในลักษณะของกราฟที่มีหน้าตาแบบนี้ครับ ถามว่า เอ้ย ตรงเนี้ยก็ยัง error อยู่นะ ตรงนี้ก็ยัง error อยู่นะ คือจริงๆแล้วกราฟตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป๊ะแบบครอบคลุมแบบข้อมูลให้มันเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราไปใช้จริงในกับข้อมูลจริงๆเนี่ย ข้อมูลจริงๆตัว O เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นมาอีกตรงนี้ อาจจะเป็นตรงนี้ ตรงนี้ แล้วตัว X เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นมาแบบบริเวณรอบๆตรงนี้ ตรงนี้ ซึ่งแน่นอนว่าข้อมูลตรงนี้มันจะมีความแม่นยำมากกว่านะครับ มีความผิดพลาดที่น้อยกว่า เมื่อเจอกับข้อมูลในชุดทดสอบครับ ในตัวอย่างสุดท้ายนะครับ เราจะพูดถึงตัวอย่างของการเกิด overfit overfit เนี่ยจะเกิดจากการที่เรา train โมเดลให้มีความเที่ยงตรงมากเกินไป อย่างในข้อมูลนี้นะครับ ถ้าเราแบ่งกลุ่มข้อมูลแบบเป๊ะมากๆ จากข้อมูลตรงนี้เนี่ย เราอาจจะแบ่งในในหน้าตากราฟแบบนี้ครับอ่าอย่างในตัวอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าตัว X กับตัว O เนี่ยคือเราแบ่งกลุ่มกันแบบเป๊ะมากๆ ข้อมูลชัดเจนมากๆ แต่ให้นึกถึงตอนที่เจอกับข้อมูลชุดทดสอบที่จะเกิดขึ้นจริงอะครับ ตัว O เนี่ยมันอาจจะออกมาในลักษณะแบบนี้ หรือแบบนี้ หรือแบบนี้ จะเห็นว่ามันทำให้ข้อมูลบริเวณเนี้ยเกิด error หรือความผิดพลาดได้ค่อนข้างสูงนะครับ เทียบกับเทียบกับกราฟที่เป็นลักษณะของ good fit ก่อนหน้านี้ครับ
เนี่ยเดี๋ยวจะมีคำถามมาว่าสิ่งต่อไปเนี่ยมันใช่
อืม
Big Data หรือเปล่า
จัดมาเลย
อ่ะถ้าประเทศเรามีเจ็ดสิบล้านคนใช่ป่ะ
เจ็ดสิบล้านคน
แล้วเรามีข้อมูลของชื่อแค่ชื่อเลยนะห้าสิบล้านข้อมูล
อ่ะฮะ มีชื่ออยู่ ห้าสิบล้านข้อมูล
อ่ะอย่างเงี้ยเรียกว่า Big Data หรือเปล่า
อย่างเงี้ยจะยังไม่เรียก Big Data
เพราะ
เพราะว่าถึงแม้ว่าข้อมูลเนี่ยจริงๆ ห้าสิบล้านมันอาจจะฟังดูเยอะนะ แต่ว่าจริงๆมันก็มีแค่ชื่อหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยข้อมูลเนี้ยถึงจะเยอะแต่ยังขาด
ใช่
variety ยังขาดความหลากหลายอยู่
อ๋องั้นถ้าเราประเทศเรามีเจ็ดสิบล้านคนใช่ป่ะแล้วเรามีชื่อนามสกุลเบอร์โทรรูปภาพเสียงต่างๆนานาเลยข้อมูลประวัติส่วนตัวครบ
โอเค แบบแบบเยอะๆเลยนะ แบบหลายๆอย่างเลย
เออ แต่ว่ามันอยู่ในหนังสือพิมพ์บ้างเอออยู่ในหน่วยงาน A บ้างหน่วยงาน B บ้างหน่วยงาน C บ้าง
อ๋อ
บนกระดาษบ้างบนคอมพิวเตอร์บ้างบน iPad บ้างเนี่ย
ก็คือแบบอย่างชื่อข้อมูลส่วนตัวไปเก็บอยู่ในกระทรวง
อืม
A อะไรอย่างนี้
ใช่
แล้วแบบรูปภาพนี้หน่วยงานนี้เป็นคนเก็บ
กระทรวง B อืมอย่างเงี้ย Big Data หรือเปล่า
คือข้อมูลตรงนี้เยอะนะ แล้วก็มีความหลากหลายด้วย
อืม
แต่ทีเนี้ยมันจะขาดในส่วนของ velocity ก็คือการเข้าถึงข้อมูล เพราะว่ามันเข้าถึงยาก
อ๋อ
เราจะต้องไปดึงตรงนี้ทีตรงนั้นทีเอามารวมรวมกันตรงเนี้ย
อาจจะเป็นกระดาษอีกเนาะ
เออใช่แล้วยิ่งแบบ
อืม
หน่วยงานบางครั้งเราก็เก็บเป็นกระดาษเงี้ยไอ้ไม่ได้ละ
อืม
ไม่ใช่ Big Data แน่นอน
อ๋อ งั้นอ่ะเหมือนเดิมเลยประเทศเรามีเจ็ดสิบล้านคน
อ่ะเจ็ดสิบล้านคนเหมือนเดิม
เรามีชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ต่างๆนานาเยอะมากเออข้อมูลครบทั้งหมดอยู่ใน
อ่ะมีข้อมูลครบเลย
Database อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน
อ๋ออยู่ในที่เดียวกันด้วย
อ่าแต่ว่ามีแค่หนึ่งล้านบันทึกหนึ่งล้านข้อมูลหนึ่งล้านชุด
อ๋อ
อย่างเงี้ยเรียกว่า Big Data หรือเปล่า
มันก็ต้องใช่สิ ก็ ก็ ก็มันเยอะ เอ้ย ต้องเรียกว่าถึมันมี variety ก็คือข้อมูลเนี่ยมันหลากหลายแน่นอน
ความหลัก อืม
แล้วพอนับกันจนถึงตรงเนี้ย ถ้ามันนับว่ามีล้านอีกเนี่ย มันก็ต้องเยอะ
ก็
แล้วแถมมันอยู่ที่เดียวกันอีก velocity ก็ ก็ต้องเยอะดิ
แต่ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเรามีตั้งเจ็ดสิบล้านคนแต่เรามีแค่หนึ่งล้านบันทึกเองอะมันอาจจะดูน้อยไปก็ได้นะในบางงาน
เอ้า อ๋อ
อืม
จริงๆแล้วคำตอบตรงนี้คิดว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับว่าเราไปใช้อะไรมากกว่าหรือเปล่า
อ๋อ
แบบอย่างเช่นแบบอ่ะจริงๆแล้วถ้าเราต้องการเก็บกลุ่มตัวอย่างจริงๆแล้วหนึ่งล้านคนกับข้อมูลแบบขนาดนี้ของหนึ่งล้านคนเนี่ยจริงๆมันอาจจะเยอะแล้วก็ได้นะ
อืมใช่
อืม
แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับมันเหมาะกับงานไหนหรือว่ามันใช่หรือไม่ใช่ Big Data ยังไงคอมเมนต์คุยกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้
พวกเรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับต่อไปเราหาอะไรอ่ะ
เอ่อ อี พี ต่อไปเหรอ เอ๊ะเราลืมอะไรไปเปล่าวะ
เฮ้ยเราลืมท่าจบ
<laughs>